ตอนก็ตามจริงต้องบอกก่อนครอบครัวเป็นคนนนทบุรี
นนทบุรี
อยู่นนทบุรี
ทำไมคุณพูดนนทบุรีดูอินเตอร์ชิบหายเลย
จริงเหรอจริงเหรอพูดไม่ชัดนะพูดไม่ชัดเป็นคนเมืองนนท์
อ่า อ่า
แต่ว่าเหมือนพ่อแม่ผมท้องอ่ะก็ผมย้ายไปขอนแก่นพอดีก็เลยไปคลอดที่ขอนแก่น
แล้วสรุปเป็นคนไหน
ขอนแก่น
เป็นคนขอนแก่น
แต่แค่อยากพูดเรื่องเมืองนนท์เพราะอยู่เมืองนนท์ไม่หายตอนนี้ที่นี่
อ๋อ
เออ represent man you know
อะไรวะ โอเคโอเคดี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 ไป
แรงเรียนที่ขอนแก่นแล้วก็โตมาที่นู่นเลยโตที่ขอนแก่นแล้วก็เรียนโรงเรียนที่ขอนแก่นนะครับเรียนสาธิตตอนสาธิตสาขาขอนแก่นนะ
อ่า อ่า อ๋อขอนแก่นนี่คือเขาเรียกเป็น K-Town วะหรือไม่ใช่
KKC
KKC
K ทางโคราชมั่วมากเลย
กูอุตส่าห์แบบมีข้อมูลมากะโชว์สักหน่อยไอ้ดูโง่เลยเหี้ย
การชกูแบบผิดหวังเลยอ่ะคือแล้วคือมาจากเคแบทอะไรอย่างงี้ป่ะแล้ว
KKC อ่าอ่าอ่าก็จะโอเค
ไม่ใช่จากจังหวัดกูเลยพูดเลยอนุบาลสาอนุบาลก็เรียนสาธิตขอนแก่น
อ่า
เรียนกับฟิกตอนรู้จักกับฟิกแล้ว ว่าอนุบาลหนึ่งน่ารู้จักฟิกอนุบาลหนึ่งห้องเดียวกันถ้าจะไม่ผิด
จริงเหรอตอนนั้นฟิก trap เลยป่ะ ไอ้ฟิกตอนอนุบาลหนึ่งเป็นไงวะเป็นคนยังไง
ก็ถ้าจะไม่ผิดอ่ะก็จะดีดดีดก็เป็น hyper นะครับดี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 เหมือนกัน
ก็ไป hyper ดีๆเหมือนกัน
hyper แต่ว่าตอนนั้นจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าตอนนี้
อ๋อ
พอเด็กเนี่ยก็พูดไม่รู้เรื่องแล้วประถม
อ่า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 
ก็มาเรียนที่สาธิตต่อมันนึกออกป่ะเวลาเรียนสาธิตมันจะแบบมันมีสาธิตประถมสาธิตมัธยมอนุบาลมัธยมอะไรมันจะ
อ่า มันจะมีโควต้าให้มันเข้าได้เรื่อยๆอ่า
ใช่ถ้าคุณเรียนตั้งแต่แบบยัดเอ้ยไม่ใช่ยัดพูดผิดแล้วส่งปากสอบผ่านสอบผ่าน
ยัน ใช้คำว่าเรียนตั้งแต่ยันเด็กสอบผ่านก็ได้ยันโต
เรียนตั้งแต่เด็กเพิ่งดูฉลาดแกมโกงมาอินมาหน่อยอินมาหน่อยไอ้เหี้ยกูก็จะแปะเจียนั่นแหละไอ้เหี้ย
ไม่มีแป๊ะเจี๊ยะเราก็คือสอบเข้ามาเลยแหละอ่า
เออสอบเข้ามาสอบเข้ามาแล้วก็แต่ว่าตอนประถมอ่ะเรียนจบป .6 ปุ๊บก็ได้โควต้าต่อมัธยมเหมือนกัน
อ่า
แต่ก็ไม่ได้ต่อที่มัธยมอันนั้นเพราะว่าโรงเรียนในเมืองที่มันใกล้บ้านกว่าตอนนั้นอ่ะ มันชื่อว่าขอนแก่นวิทย์ครับแล้วก็ขอนแก่นวิทย์ตอนนั้นอ่ะมันก็เปิดเขาเรียกว่าสาขาภาคภาษาอังกฤษพอดี
อ๋อ
ก็เป็นโรงเรียนมัธยมแรกในภาคอีสานตอนนั้นที่มีภาคภาษาอังกฤษ
อ๋อ ก็เป็นขอนแก่นวิทย์ EP
ใช่เราก็เลยแบบเออย้ายไปเรียนอันนั้นดีกว่าแต่ตอนนั้นไม่ได้ตอนนั้นยังไม่ได้สนิทกับฟิกนะต้องพูดอย่างนี้ก่อน
อ๋อ
ไม่ได้สนิทกับฟิกเลยแต่ว่าพอย้ายไปที่ EP ปุ๊บก็เสียบเจฟิกไปที่นั่นพอดี
แล้วจำกันได้ป่ะตอนนั้นอ่ะ
จำกันได้จำคือมันจำได้แล้วมันอยู่ห้องเดียวกันตลอดแต่แค่ไม่อยู่คนละกลุ่มเพราะว่าห้องมี80คนอ่ะคิดดูดิ
อ่า อ่าแต่ตอนสาธิตคือตอนขึ้นสาธิตประถมคือไม่ได้เจอฟิกละ
มันไม่ได้ไม่ใช่แก๊งกัน
แต่คืออยู่โรงเรียนเดียวกัน
อยู่ห้องเดียวกัน ใช่ มันจะมีห้องเรียกว่า F1 กับ F2 คือห้องละ F ห้องละ80คนอะไรแบบเนี้ย
อ่า
แล้วฟิกกับเบนจะอยู่ F2 แต่ว่าในพอนักเรียนมา80คนปุ๊บแม่งเยอะสัตว์
อ่า
เขาต้องแบ่งเป็นกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองคือก็ได้อยู่คนละห้องเลยแต่ถือว่าเป็นอยู่ใน
อ่า
unit ห้องเดียวกันเหมือนเป็น unit ย่อย
อ๋อ
แยกข้างในอีกทีแล้วพี่ก็ได้อยู่ห้องสองกูอยู่ห้องหนึ่ง
อ่า
ก็เลยไม่ได้ปะกันแต่แค่อยู่ห้อง F เหมือนกันแค่นั้น
อ๋ออันนี้คือตอนประถม
ตอนประถม
แล้วพอขึ้นมัธยมปุ๊บได้มาอยู่ห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกันอยู่ห้องเดียวกันเลยทีนี้นั่งข้างกันเลยใช่
เหรอแล้วคือตอนนั้นโยกฮิปฮอปยัง
ยัง
ไลฟิกอะ
ตอน นั้นยังเลยตอนนั้นหน้ายังขอบฟ้าทำไมเป็นเขาจึงพาไป
จริงเหรอ บอดี้สแลม ใช่
ทุกสิ่ง
ทุกคนต้องผ่านยุคบอดี้สแลมกับเรโทรสเปกมา
เอ อใช่ต้องเป็นแบบขอบฟ้าจริงช่วงนั้นแล้วก็ขึ้นทีนี้มามันจะมา
อ่า
ตอนมปลายก็ต่อที่เดิมได้โควต้าก็ต่อที่เดิมต่อเหมือนเดิม
อ่าก็เลยอยู่ยาวๆไป
อยู่
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะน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 ะ